ดีลดีๆ มีโปรโมชั่นมาฝากอีกแล้วค่ะ ใครที่กำลังอยากจะได้บ้านในปีนี้นะคะ แล้วก็กังวลเกี่ยวกับภาระทางการเงิน หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ เหมาะกับโปรโมชั่นนี้มากๆค่ะ ดีลดีๆ จาก Property Perfect ค่ะ กับแคมเปญเปย์ให้หมดช่วยผ่อนให้นะคะ พร้อมรับดอกเบี้ยต่ำนาน สอง ปีค่ะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอนด้วยนะ แล้วก็ฟรีค่าบริการสาธารณะอีก สอง ปีเลยค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ เปย์ให้หมดนี้นะคะ เป็นแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นค่ะ ที่ออกมาเพื่อช่วยลดภาระทางการเงินนะคะ แล้วก็ลดความกังวลใจในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ รวมถึงสร้างโอกาสในการเป็นเจ้าของบ้านได้ง่ายขึ้นค่ะหญิงบอกเลยว่าโปรนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่า Property Perfect เนี่ยเขาเปย์ให้หมดจริงๆ ค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ หลักแสนไปจนถึงหลักล้านนะคะ ที่เราไม่ต้องจ่ายค่ะ ใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ ว่าจะซื้อบ้านปีนี้ไหม เจอโปรนี้สามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากขึ้นเลยค่ะ หลักๆนะคะ เขาจะร่วมกับธนาคาร หก ธนาคารชั้นนำด้วยกันนะคะ มีธนาคารกรุงเทพค่ะ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารทหารไทย ธนาชาติ ธนาคาร ยู โอ บี แล้วก็ธนาคาร Land and House ค่ะ ซึ่งทั้ง หก ธนาคารค่ะ จะเสนออัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ที่ต่ำเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ผ่อนต่ำคงที่นาน สอง ปีเลยนะคะ แต่ละธนาคารก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทาง Property Perfect ก็จะช่วยผ่อนให้ล้านละ สามพัน บาทค่ะ รวมถึงฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอนด้วยนะคะ ที่เราไม่ต้องจ่ายเลยค่ะ แล้วก็ยังมีฟรีค่าบริการสาธารณะค่ะ มายกตัวอย่างให้ฟังค่ะทุกคน อันนี้สำคัญเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อบ้าน Property Perfect ราคา เก้า ล้านบาทค่ะ เขาจะช่วยเราเซฟค่าใช้จ่ายนะคะ เกือบเกือบล้านบาททุกคน เป็นเงินอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท หรือว่าเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านเลยค่ะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะคะ ช่วยตัดสินใจได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ช่วยอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือเขาจะช่วยผ่อนล้านละ สามพัน บาทค่ะ คิดง่ายๆทุกคน เอาราคาบ้านตั้งนะคะ แล้วก็คูณด้วย สามพัน หารด้วย หนึ่ง ล้านค่ะ แล้วก็คูณ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ ก็คือเดือนก็เท่ากับ สอง ปีนั่นเองค่ะ ก็จะตกเป็นเงินอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท อันนี้คือเขาช่วยเราผ่อนนะคะ สามพัน บาทต่อ หนึ่ง ล้านค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนค่ะ ซึ่งปกตินะคะ ถ้าเราซื้อบ้านราคา เก้า ล้านเนี่ย เราต้องจ่ายค่าจดจำนอง แล้วก็ค่าโอนอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็จะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าแคมเปญนี้นะคะ Property Perfect เขาก็เปย์ให้หมดค่ะ จ่ายเพียงแค่ ศูนย์ บาท หรือว่าไม่ต้องจ่ายใดๆเลยทุกคนก็จะช่วยเซฟค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะมีฟรีค่าบริการสาธารณะอีก สอง ปีค่ะ คิดกลมๆนะคะ ก็บ้านราคา เก้า ล้านเนี่ย ค่าบริการสาธารณะ สอง ปีก็ประมาณสัก ห้าหมื่น บาท อันนี้ Property Perfect ก็เปย์ให้จ่ายให้หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดทุกอย่างนะคะ เขาก็จะจ่ายให้อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ แคมเปญเปย์ให้หมดนะคะ เราสามารถซื้อบ้านจาก Property Perfect รวมๆกว่า สามสิบ โครงการค่ะ มีให้เลือกหลากหลายทำเลนะคะ แล้วก็หลากหลายราคาค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง สิบหก ล้านบาทค่ะ ทั้งบ้านทาวน์โฮม บ้านแฝด แล้วก็บ้านเดี่ยวค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะว่าสามารถช่วย save ค่าใช้จ่ายนะคะ ลดภาระทางการเงินไปตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาทเลยค่ะ อย่างแบรนด์โมดิวิลล่านะคะ กลุ่มนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง หก ล้านบาทค่ะ จะมีทั้งบ้านทาวน์โฮม บ้านแฝด แล้วก็บ้านเดี่ยวค่ะ ตัวอย่างถ้าเราซื้อบ้านแบรนด์โมดิวิลล่านะคะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ Property Perfect ค่ะ จะช่วยผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทต่อเดือนนาน สอง ปีนะคะ รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ แล้วก็ฟรีค่าบริการสาธารณะ สอง ปีค่ะ รวมๆแล้วนะคะ Property Perfect จะเปย์ให้หรือว่าจ่ายให้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อีกแบรนด์ค่ะทุกคน Perfect Park นะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีทั้งบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวนะคะ ระดับราคาเริ่มต้น สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง เจ็ด ล้านบาทค่ะ ตัวอย่างนะ ถ้าเราซื้อบ้านแบรนด์ Perfect Park ค่ะ ราคา สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท Property Perfect เขาจะเปย์ให้หมดเลยค่ะ ช่วยผ่อนนาน สอง ปีนะคะ เป็นเงินตกต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะรวมเป็นค่าใช้จ่ายที่ Property Perfect เขาช่วยผ่อนนะคะ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน ฟรีค่าบริการสาธารณะนาน สอง ปี รวมเป็นเงินก้อนใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนคือ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ถือว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ แบรนด์สุดท้ายนะคะก็จะเป็นกลุ่มบ้านเดี่ยว Perfect Place ค่ะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง สิบหก ล้านบาทค่ะ ตัวอย่างถ้าเราซื้อบ้านแบรนด์ Perfect Place ราคา ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ Property Perfect เขาจะช่วยผ่อนให้นะคะ ล้านละ สามพัน บาทเหมือนกันค่ะ ก็จะตกต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท นาน สอง ปีค่ะ รวมๆแล้วนะคะ เขาก็จะช่วยผ่อนอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็ยังมีฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ แล้วก็ฟรีค่าบริการสาธารณะนาน สอง ปีค่ะ รวมเป็นเงินเกือบเกือบ ห้าแสน เลยค่ะ นั่นก็คือ สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาทค่ะ ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะทุกคนคือรายละเอียดของแคมเปญเปย์ให้หมดจาก Property Perfect ค่ะ เป็นแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นนะคะที่ออกมาเพื่อช่วยให้เราตัดสินใจซื้อบ้านได้ง่ายขึ้นค่ะ ลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ลดความกังวลใจทางด้านการเงินค่ะ แล้วก็มีโอกาสในการเป็นเจ้าของบ้านได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่ง Property Perfect เขามีโครงการทั้งบ้านทาวน์โฮม บ้านแฝด แล้วก็บ้านเดี่ยวให้เลือกหลากหลายนะคะ รวมๆกว่า สามสิบ โครงการแล้วก็หลายทำเลมากๆค่ะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง สิบหก ล้านบาทค่ะ อย่างที่หญิงบอกไปนะคะว่าเขาจะช่วยเปย์ให้หมดค่ะ ตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาทเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจต้องรีบตัดสินใจค่ะ เพราะว่าแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ จะสิ้นสุดภายในเดือนตุลาคมนี้แล้วค่ะ ถ้าสนใจโครงการไหนนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ดูเพิ่มเติมได้ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้ค่ะขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ ที่ Perfect Place สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด สุวรรณภูมิเฟส เก้า ค่ะ บ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่ซีรีส์ใหม่ X Urban Series เรียบหรูทันสมัยจากภายนอกสู่ภายในค่ะ สวยได้แบบไม่ต้องตะโกนนะคะ ที่นี่พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสิบ ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ส่วนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และโครงการนี้นะคะก็เข้าร่วมแคมเปญเปย์ให้หมดจาก Property Perfect เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจโครงการนะคะ สามารถแวะมาดูบ้านตัวอย่างสวยๆได้ที่นี่เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ คลิปหน้านะคะ ดีลดีๆ จะมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากกันค่ะ รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย